เซรั่มไข่แดงตัวนี้คือแบบ love ผิวฉันตอนนี้มาก คือดีนะคะ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อได้ที่ เซเว่น Eleven นะคะ Yura Egg Yolk นะคะ เซรั่มไข่แดงตัวเด็ดตัวดังตัวนี้เลย นี่น้องเขาก็คือช่วยให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูขาวกระจ่างใสนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ลดริ้วรอยด้วยค่ะ นี่ค่ะคุณ เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อเซรั่มเบาสบายผิวมากๆค่ะ ทาไปเลยค่ะคุณทาเยอะๆเลยค่ะ นี่จะช่วยให้ผิวหน้าของเรานะ ดูแบบแน่นกระชับนะคะ เหมือนนอนมาครบ แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง อย่างนั้นเลย คุณช่วยให้ผิวหน้าของเราดูเด็กนะคะ ดูแบบโอ๊ยฉ่ำน้ำอิ่มฟูสุดๆ นี่คุณเซรั่มไข่แดงตัวนี้คือแบบฉัน love ผิวฉันตอนนี้มาก คือดีนะคะ ซองละแค่ ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อได้ที่ เซเว่น Eleven นะคะ Yura Egg Yolk ค่ะ